สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารับประทานข้าวขาหมูนะคะ มารู้จักเจ้าของร้านหน่อย สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
เอ่อการดาค่ะ
ละอองดาว
ร้านละอองดาว
การดาอ๋อ ร้านละอองดาวตั้งอยู่ที่ตำบล Cherngtalay นะคะ ใกล้กับสถานีตำรวจ Cherngtalay นะคะอำเภอเมืองจังหวัด Phuket ค่ะ นะเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับประทานนะคะ ข้าวขาหมูนะคะ อร่อยๆเพื่อนๆดูซิกำลัง ข้าวขาหมูนะคะกำลังเดือดปุดๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ขาหมูกำลังตุ๋นนะคะ ได้ที่เลยนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากเลยนะคะ เค เคก็มารับประทานที่นี่ประจำค่ะ <laughs> ชื่อกาญจนาชื่อย่อว่า เค เค กาญจนาถึงแก้วนะคะ เพื่อนๆดูซิอุปกรณ์ นี่หนูจะถ่ายประมาณแปดนาทีนะคะ เครื่องเคียงก็ นะเขาก็นะลูกค้าก็จะนะคะมาสั่งอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็จะถ่ายรวมๆให้เพื่อนๆได้ได้ได้มองเห็นนะคะ เพื่อนๆนอกจากมีข้าวขาหมูนะคะ ก็มีข้าวหมูแดงด้วยนะคะ หมูแดงทำเองเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อหมูแดง
จากเตาค่ะ
อืมนะคะ ที่นี่จะเป็นเอ่อมีเชื้อสายคนจีนใช่ไหมคะ มีเชื้อสายคนจีน ก็เลยนะคะ เพื่อนๆทำอาหารนะคะน่ารับประทานมาก เพื่อนๆนอกจากนะคะ จะมีหมูแดงก็มีหมูกรอบนะคะเพื่อนๆมีหมูแดงหมูกรอบนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็ดนะคะ ในเทศกาลไหว้เจ้าที่ Phuket นะคะเขาก็จะมีการนะคะ ขายนะคะ อ่าเป็ดนะคะพะโล้นะคะ เพื่อนๆเป็ดพะโล้เจ๊เขาก็นะมีลูกน้องนะคะทำเองนะคะ นอกจากเป็ดนะคะ ก็จะมีไก่นะคะ เพื่อนๆ ดูไก่นะคะ ไก่ ข้าวมันไก่นะคะ ก็จะขายข้าวมันไก่ไก่ต้มนะคะ ไก่ต้มเลยก็เป็ดอบนะคะ เพื่อนๆนะคะ เป็ดนี่เขาจะใช้วิธีการอบนะคะ เพื่อนๆนอกจากนั้นก็จะมีอ่า หมูกรอบนะคะ เพื่อนๆร้านนี้ก็จะขายข้าว นะหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็จะมีเพื่อนๆนี่อะไร ไส้กรอกซอสเซจนะคะ ไส้กรอกนะคะ มันหยองเลยนะคะเดี๋ยวเคเคก็จะนะคะ ไปถ่ายข้างหน้านะคะ เพื่อนๆนะร้านของเขาก็จะมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆร้านนี้ก็จะนะคะอยู่ ตั้งอยู่ที่นะคะ ถนน Cherngtalay นะคะ ถนนลากูน่านะคะ ถนนเส้นนี้จะ เอ่อเดินจะสามารถนะคะขับรถเข้าไปในย่านโรงแรมลากูน่า Phuket นะคะ ก็ประกอบไปด้วยโรงแรมเชอราตันบาเยนทรีนะคะโดซินลากูน่านะคะ อารามันดานะคะ แล้วก็ ลากูน่าบีชคลับนะคะ เพื่อนๆนะนอกจาก เคเคก็มารับประทานนะคะที่ ร้านนี้นะคะ ร้านละอองดาวค่ะเพื่อนๆนี่คือป้ายชื่อนะคะเพื่อนๆ ป้ายชื่อละอองดาวนะคะ ใครที่เดินทางมาเที่ยวที่หาดสุรินทร์นะคะ จังหวัด Phuket นะคะหาดสุรินทร์ก็ หรือว่าถ้าหากท่านมาเที่ยวที่ห้าง Porto de Phuket นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาทานนะคะ ข้าวขาหมูนะคะ ก็มีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆมีหมูแดงเป็ดพะโล้นะคะ เป็ดอบน้ำหมูต่างๆนานานะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือนะคะ ตาม Menu นี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ หลักๆก็ตามนี้ หลักๆตามนี้ แต่เคเคนะคะ ชอบ ข้าวขาหมูนะคะเพื่อนๆ นะคะหน้าร้านก็จะมีต้นมงต้นไม้นะคะเป็น ก็จะมีนะคะ ชาวต่างประเทศ วันนี้ของเจ๊มีลูกค้าเยอะไหมปกติ
เออ
มีลูกค้าแกร็บมาช่วงเช้าๆนะบางวันหนูเห็นก็
เยอะค่ะเยอะเยอะเพราะว่าเช้าแล้วก็กลางวันจะทั้งไทยทั้งเทศเยอะมาก
อ๋อทางไทยทางเทศใช่ไหมตอนนี้ร้านขนมจีนย้ายไปแล้วก็คนจะมาที่นี่เยอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ผู้ชายไปไหนคะวันนี้
พอดีแกไม่สบายก็เลยให้ไปพักผ่อน
อ๋อแก อ๋อแกท่าทางเป็นเหมือนว่าเป็นเบาหวานหรือว่าเป็นความดันโลหิตสูง
ค่ะแกก็อ้วนๆอยู่เนาะ
อ๋อหนูก็แวะมาทานข้าวที่นี่ประจำนี่ทำงานอยู่ในห้างปอโต้
ค่ะ
นะติดใจขาติดใจขาหมูขานี้มากเลยแต่ว่ากินเอ่อตัวเองก็ส่วนตัวกินน้อยอะค่ะ อืมหมูกรอบไหนคะโชว์ให้เพื่อนดูอุ้ยอร่อยน่ารับประทานเพื่อนๆนะ เอ่อมีแต่เนื้อแดงๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆทำเองนะคะกรอบนะน้ำมันไม่มีเลยนะคะ ก็เขาอาจจะต้มก่อนนะคะต้มก่อนแล้วก็นำไปทอดนะคะเพื่อนๆนะนี่คือ เคเคก็สั่งข้าวขาหมูเออข้าวขาหมู กินหมูได้เดี๋ยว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 ค่อยมาซื้อหมูกรอบไป ไปทำสุกี้ <laughs> นะ
สามใช่ไหมหน้าเป็ดสาม
นะก็ ขายดิบขายดี ขายออกเรื่อยๆข้าวร้านพี่เขาก็นะขายไม่แพงนะคะข้าวขาหมูกล่องละหกสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ข้าวมันไก่กล่องกี่บาทคะ
เออมันไก่นี้เรายังยืนราคาห้าสิบบาทนะคะแต่ว่า
อืมห้าสิบบาทนะยังยืนราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ
แต่ถ้าเป็นหมูก็อาจจะขยับมานิดนึงเพราะว่าตามราคาท้องตลาด
อ๋อค่ะ หมูตอนนี้แพงนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็ดน่าจะถูกเป็ดเป็ดก็แพงเหมือนกันนะคะตอนไหว้เจ้านะคะโอ้ยตัวนี้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย
เป็ดก็แพงเป็ด
ในตลาดนะคะสี่ห้าร้อยนะประมาณเพราะว่าหนูเคยซื้อไว้นะหมดไปสี่ห้าพันบาทนะคะเพื่อน
ใช่ค่ะ
ก็นะคะเพื่อนๆท่านใดที่อยู่นะคะใกล้ตำบล Cherngtalay นะคะตำบล บ้านบางโจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแถวหาดสุรินทร์นะคะก็แวะมานะคะแวะมา แวะมารับประทานข้าวขาหมูที่ร้านละอองดาวนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่ปากทางนะคะเข้า
ทางเข้าลากูน่าค่ะ
ห้าง Porto de Phuket ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะติดกับ
อยู่ติดกับห้าง Porto de Phuket แล้วก็เส้นทางใช้เส้นทางถนนลากูน่านะคะ เลี้ยวขวานะคะที่สถานีตำรวจ Cherngtalay นะคะ จากนั้นก็นะคะขับตรงเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
เคเคเค
เมตรนะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ก็ถึงร้านละอองดาวซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะเพื่อนๆนี่เคเคก็นะมาถ่ายสักแปดนาทีเล่นๆค่ะ แต่ว่านี้เหลืออีกประมาณสักสองนาทีนะคะ การพูดนะคะในช่องไลฟ์สด เพื่อนๆก็จะต้องนะคะมีเนื้อหาสาระนะคะ วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระก็คือนำเพื่อนๆมารับประทานข้าวขาหมูนะคะ ใหญ่ขาใหญ่มากเลยนี่มันขาอะไรเนี่ยมันข้าวต้นขาของหมูนะคะเพื่อนๆนะดูวิธีการตุ๋นแฟนพี่เป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นคน Phuket
เป็นคน Phuket ดั้งเดิมเลยค่ะ
อ๋อแฟนก็เป็นคน Phuket ดั้งเดิมเหรอคะ
เอ่อคนต่างจังหวัด
อ๋อใช่ไหมเพราะว่าแกจะมีวิธี
แต่ว่าแกมาตั้งรกรากนี้ก็เรียกว่าเป็นคน Phuket แล้วแล้วเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อเป็นใช่ใช่นานเลยนะ โอ้ค่ะ กลายเป็นคน Phuket แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดูสไตล์การตุ๋นนะคะ เนื้อนะคะ นี่เป็นภาคกลางนะคะเขาจะตุ๋นแบบสไตล์ภาคกลาง ก็จะมีเครื่องทงเครื่องเทศนะคะเยอะแยะมากมายเพื่อนๆเดี๋ยวเคเคก็จะไปหาวิธีการตุ๋นนะคะ ขาหมูให้อร่อยอร่อยมีเคล็ดลับยังไงบ้างคะเจ
คือ
เราใส่เครื่องเทศ
อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะคือตุ๋นเนี่ยต้องใช้เวลาแบบ
ตุ๋นนานนะห้าชั่วโมงเนาะ
ทุกวันเลย เป็นวันเลยกว่าจะเข้าเนื้อค่ะต้องใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นๆค่ะ
เป็นวันเลยนะคะ อืม ค่ะเพื่อนๆ นะ การตุ๋นขาหมูเพื่อนๆใช้เวลาเป็นวันนะคะเขาเรียกว่า overnight เอ่อ overnight stew ก็ภาษาอังกฤษเนี่ย stew ก็คือการการตุ๋นนะคะ ตุ๋นก็คือว่าตุ๋นกันเป็นวันเพราะขาหมูนี่ใช้เวลาสองวันสามวัน บางครั้งเพื่อนๆขาถึงจะแบบเนื้อถึงจะเปื่อยยุ่ยนะคะ เคเคก็เลือกรับประทานสีแดงๆ เพราะว่าเป็นคนที่มีความดันโลหิตสูง แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะแอบๆทานเขาเรียกว่าเอ่อเนื้อขาวนะคะเพื่อนๆ นี่คากินะคะ นี่คากิใช่ไหมขาว ส่วนขาเพื่อนๆ ส่วนขาก็นะ เพื่อนๆคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ เป็นช่อง YouTube นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ